สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัช สายไหมนะครับ วันนี้ก็มามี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 ข่าวคุยกัน สักหน่อยนะครับ ข่าวใหม่ เรื่องของฟิล์มรัฐภูมินะ กับกรกนก กิจอนงค์เออไม่ใช่กิจอนงค์ ไม่ใช่กรกนกกิจอนงค์ ก็มีที่ที่มีมีคลิปคลิปออกมาครับ ก็มี บอสคนหนึ่งบอสน่าจะเป็นบอสปั่นนะ ปั่นหรือปุ่นนะครับ ปั้นปั้นหรือปุ่นเนี่ยครับ บันทึกเสียงไว้ ไปบันทึกที่บ้าน คุณกิจอนงค์ <laughs> ที่เป็นนักร้องผู้หญิง ร้องเรียน กับนักร้องอีกคนนึง ที่เคยดังนะครับ ผู้ชายเราก็รู้อยู่นะ แต่เขาก็ออกมายอมรับแล้วเป็นเสียงเขานะฮะคุณฟิล์ม ฟิล์ม รัฐภูมิอะไรเนี่ย เขาบันทึกไว้ เผื่อแค่ว่าเขาจะเป็นตัวแทน นะฮะ ทีแรกก็คุยกับคุณกิตกิตอนงค์อยู่ อย่างงู้นอย่างนี้นะคือ จะเรียกเงินยี่สิบล้านของเขา ก็ให้ฟิล์มรัฐภูมิคุย กับเรื่องออกรายการโหนกระแสนี่นะ แต่ก็ไปโยงคุณหนุ่มกรรชัย ว่า จริงๆบอสบอสปั่นนะครับผู้หญิงเนี่ยฮะ อยากจะขอคุยกับ หนุ่มกรรชัยเรื่องออกออกรายการนี่ ฟิล์มรัฐภูมิก็คุยบอกว่าถ้าไปออกรายการเนี่ยอยากให้มันจบให้สวยหรือว่า ไม่มีปัญหาเนี่ย ก็เหมือนว่ามันมันต้องมี ค่าใช้จ่ายค่าอะไรอย่างนี้ไงครับ เพราะว่าหนุ่มกรรชัยเขาเขาไม่อยากออกมาพูดเองเขากลัว มีปัญหา ก็เหมือนไปอ้างเขาครับไปอ้างเขาเพื่อเรียกเงิน จนพี่หนุ่มแกรู้มีคนมาบอกแก คนมาบอกแกแล้วแกก็มีแชทด้วย ทีแรกฟิล์มก็ไม่ยอมรับหรอกครับ สามสี่รอบก็ไม่ยอมรับพอตอนหลังมายอมรับว่าเป็นเสียงของตัวเอง เลยมาเป็นข่าวเนี่ย จนหนุ่มกรรชัยแกแกก็ไปฟ้อง ไปฟ้องดำเนินคดีครับ กิจอนงค์อีก คนนี้บ่อยครับเพราะเพราะบ่อย มีออกมาบ่อยแล้วออกข่าวครับมันก็เฉยไฉไปเรื่อยฮะ คนถ้าเกิดมันทำแค่ครั้งเดียวนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ทำนะครั้งครั้งสองครั้งนี่มันก็เลิกแล้วครับ ไอ้นี่มันหลายครั้งเลยมีเหตุการณ์เหตุการณ์นี้หลายครั้งเลยนะ โดยมีคลิปของตัวเองเนี่ยไอ้นี่มันจะมันจะบอกว่าไม่ได้ต้มตุ๋นมันก็เป็นไปไม่ได้เลยนะ มันแย่เลยนะ ตอนนี้แหละฟิล์มและภูมิเนี่ยออกมาอ้าง จนออกรายการเนี่ยนะออกรายการก็ โหนกระแสเนี่ย หนุ่มแกก็เชิญ ทนายของบอสพอมา และทนายของของหนุ่มกรรชัยมันนั่งคุยกัน แกก็ให้ข้อมูลไปหมดแหละ เรื่องคลิปนี่เรื่อง แชทอีก แกรู้เรื่อง จริงๆรัฐภูมิแกรู้เรื่องเรื่องหมดนะที่ที่มีผู้เสียหายแปดสิบคนน่ะ มา ร้องเรียน แต่แกแกทำเหมือนไม่ไม่รู้เรื่องเลยแกบอกว่าไม่ไม่ไม่เคยรู้เรื่องเรื่องกิจอนงค์ไม่เคยรู้เรื่องร้องเรียนไม่รู้รู้จัก ไอ้บริษัทไอคอนเลย แต่จริงๆแกรู้มานานแล้ว แต่ตอนนั้นยังไม่เปิดตัวนะมันมีมีกิจอนงค์เปิดตัวก่อน หนุ่มกรรชัยแกก็ ถามทนายนะอยากได้ ข้อมูลไหมเอาไว้ฟ้อง แกก็ให้ไปให้ คลิปบันทึกเสียงให้แชทไป เออ ครั้งนี้แหละที่มีมีมีข่าวออกมาว่าบอสพอของไอคอนนะ จะเล่นพิธีกรน่าจะเป็นหนุ่มกรรชัยแหละ แต่ว่าเขาเขาเขานึกว่าหนุ่มกรรชัยร่วมด้วยกับฟิล์มมั้งกับกิจอนงค์มั้ง ตอนหลังเขาเขารู้แล้วว่าไม่ใช่ กรรชัยร่วมด้วย เขาก็เลยอนุญาต ฝาก หนุ่มกรรชัยครับแกก็ฝาก บอกทนายของของบอสพอขอเปิดคลิป บอสพอแกก็ให้ แกรู้แล้วว่า หนุ่มกรรชัยแกไม่รู้เรื่อง วันนั้นแกที่บอสพอไปไปออกรายการโหนกระแส โดนซักแกโดนโดนหนุ่มกรรชัยซักจนจนเหมือนขอโทษจนเหมือนอะไรเงี้ย แกร้องไห้แกบอกไม่น่าเลยถ้าถ้าวันนั้นให้ ให้เงิน ไอ้พวกร้องเรียนไปมันคงไม่เกิดเรื่องเรื่องพวกนี้หรอก เออ ไอ้แปดสิบคนที่มา นั่นแหละก็ไอ้นักร้องพวกนี้แหละ เอามาน่ะมันจนเป็นเรื่องเป็นราวไง เข้ามาต้มต้มเขาเพื่อของเงิน แต่หนุ่มหนุ่มกรรชัยแกก็ไม่ยอมนะถึงว่าเป็นเป็นดารารุ่นน้อง แกบอกว่า เป็นเพื่อนดาราเหมือนกันนะแต่แกแกก็ไม่ได้สนิทถึงว่าขั้นจะไป ไปยอมอะไรมากมันความเสียหายมันมันเกิดมามาก ชื่อเสียงแกบอกว่ายี่สิบกว่าปีมา แกกว่าจะสะสมไม่ได้ต้องมาพังนะ เอาหนุ่มกรรชัยมาอ้างว่าออกรายการเงี้ย ฟิล์มกับกฤษอนงค์อ่ะกฤษอนงค์กับฟิล์มรู้กันอ่ะแต่แต่ฟิล์มเป็นคนพูดอ่ะถ้าออก ออกรายการนะก็ต้องมียี่สิบอ่ะพูดง่ายๆยี่สิบก็คืออะไรก็ คิดเอา บอกเป็น พี อาร์ เป็น พี อาร์ เหมือนเป็นเหมือนเป็นในหน้าฟิล์มบอกเหมือนเป็นในหน้าแบบ คอยทำโปรเจกต์ โปรเจกต์ให้บริษัท ก็เหมือนโปรโมทแหละโปรโมทบริษัทเอออะไรประมาณเนี้ย ทำให้บริษัทมีชื่อเสียงมีสินค้าที่ยอมรับ ทำให้สินค้าขายได้ทำให้การตลาดดีทำให้ ทำให้รูปลักษณ์ของบริษัทดีอันนี้อันนี้อันนี้คือ พี อาร์ Project เอออย่างเงี้ย จริงนี่ก็ไม่ไม่มีอะไรมากแล้วก็เขาก็เลยดำเนินคดีไปแต่คราวนี้เขาคง ผมว่าคงน่าเข้าคุก <laughs> ตามพอตามตามน้องกันไปนะ ขนาดน้องกันแกคดีแกก็ไม่ได้อะไรมากมันก็ก็เหมือนว่าแกมาร่วมช่วยบริษัทเพื่อโปรโมทขายของนะครับ แต่คนเราเวลารักบริษัทมากรักองค์กรมากมันมันจะเทใจให้ไงมันจะขยันมันจะมุ่งมุ่งมุ่งขายมุ่งขายเงี้ยมันก็เลยเป็นเป็นเป็นบุคคลที่แนะนำไป แล้วยิ่งใช้ชื่อว่าเป็นบอสด้วยนะบอสกันบอสอะไรเงี้ย บอสนี่ มันไม่ได้หมายความว่า คุณเป็นเจ้าของบริษัทนะ หมายมันมันคือ คนในองค์กรหรือพนักงานที่เขานับถือหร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 ือตำแหน่งงานเนี่ย สามารถเรียกบอสได้ คนที่เป็นแม่บ้านก็สามารถเรียกบอสได้นะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่นับถืออ่ะ เออ เออถ้าบอกว่าเป็น big boss ก็อีกเรื่องหนึ่ง big boss นี่อาจจะเป็นเจ้าของบริษัทหรือหรือหรือเป็นเป็นประธานหรือเป็นผู้จัดการใหญ่เอออย่างนั้นน่ะ อันนี้ผมมาให้ให้เขาคิดก่อน พ่อแม่เรานี่เราก็เรียกบอสได้นะ ถ้าอยู่ในบ้านเราเรียกพ่อแม่ถ้าเกิดว่า ออกออกไปข้างนอกมีบริษัทเป็นของตัวเองเนี่ยเราก็เรียกพ่อแม่ว่าบอสได้เหมือนกันนะ เออ พ่อแม่ค้าขายเนี่ยก็เรียกบอสได้เหมือนกัน เพื่อนค้าขายอะไรเงี้ยเวลาเราเจอเราให้เกียรติเขาก็เรียกบอสบอส บอสหมูปิ้งบอส บอสขายผักเราเรียกได้หมดนะบอสเออ บอสมันก็แปลว่านายอ่ะ นายก็คือแบบ เป็นเป็นเหมือนคนสั่งงานเป็นเจ้าของ ธุรกิจอะไรประมาณเนี้ย หรือหรือไม่ก็แบบคนให้เกียรติให้เกียรตินับถือ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็มีข่าวทนายตั้มก็ ไอ้คุณนุคุณสาที่ร่วมด้วยที่โอนโฟเล็กอะไรที่ ให้ เจ๊อ้อยโอนสามสิบเก้าล้านที่ คุณนุโอนเงินไปเหมือนกับเสียหายแบบว่าเสียหายโดนแฮ็ก เงินคริปโตของเขาโดนแฮ็ก มาร้องไห้ทะเลาะกันผัวเมียมาทะเลาะกันก็เหมือนว่าเจ๊อ้อยได้ยินก็เหมือนว่าเป็นความผิดของเขา ที่ให้เขาไปโอนเงิน เพื่อที่จะให้ดาราจีนคนนี้มาแสดงที่ในเมืองไทย แต่มันต้อง โอนผ่านสแกมเมอร์ไงครับสแกมเมอร์ของของของอ่าคริปโตไงครับ มันต้องโอนผ่านไอ้ตัวนี้ครับ พอโอนผ่านผ่านไอ้ตรงสแกมเมอร์ปุ๊บ ถ้าดาราเขาเล่นนะฮะ ก็มันก็จะมีแชทแชทบอก บอกเขาว่าให้ดำเนินการเพื่อมันมีเงินเข้าอะไรพวกนี้ เออประมาณนั้นแล้ว ผมผม ผมก็เทรดผมก็พอรู้เรื่องบ้างครับ แต่อาจจะไม่มากผมไม่ได้เน้นสกุลเงิน ไม่ได้เน้นไอ้ บิตคอยอะไรพวกนั้นนะผมเน้นเทรด เทรดเทรดเทรดหุ้นอะไรประมาณนี้เทรดระยะสั้น วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ก็ ขอเอ่อเดี๋ยวก็ติดตามกันต่อไปนะครับข่าว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ Let's go ทำงานนะครับ ขยันทำงานอดทนจะไม่อดตายนะครับ ให้มองถึงคนข้างหลังไว้นะครับถ้าใครมีครอบครัวแล้วลูกเมีย พ่อแม่ อย่าเกเรนะครับ ความที่เราเกเรนี่อาจจะทำให้ครอบครัวเราสะเทือนได้ อาจจะ ตกงานหรืออาจจะมีปัญหา ทางกฎหมาย อาจจะไม่เจอหน้าครอบครัวถ้าเราเป็นเป็นเป็นคนหาเงินนะ จะทำให้เรา สะเทือนถึงครอบครัวได้ ฝากแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวมา คุยกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับ